แต่งหน้าอยู่บ้านออกจากบ้านไม่แต่งหนังยางกันเลยแต่งหน้าอยู่บ้านวันนี้
แกะ แต่ง
จะมาลองลิปเลเยอร์เบลอขอบปากของ Gala Camille ให้ครบทุกสี
ค่ะ เริ่มต้นด้วยสีที่หนึ่ง Be Legend
สีนี้พลอยให้สิบเต็มสิบไม่หัก liner สีสวยบวกลิปกลอสก็สวยนี้พลอยใช้บ่อยสุดใช้ทีไรคนถามทุกรอบเป็นสาวมั่นใจดี
สี ดู
ต่อไปจะเป็นสี ศูนย์สอง Heaven Lost lip liner สีนี้จะมีสีอ่อนทาขอบปากได้เบี้ยวมากแต่ไม่มีใครเห็นแน่นอน ลงกลอสไปคือซีดสีนูดหน้าป่วยแบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับทางเรา
จ้ะ
สีมันดูไฮโซเกินไปผู้ประสบภัยอย่างเรายิ่งใช้ยิ่งไปกันใหญ่
สี ผู้
สี ศูนย์สาม สี Frosted Heart สีนี้ออกชมพูนูดเหมือนกันนูดที่พลอยทาแล้วไหวว่ะดูหวานดูคุณหนูเข้ากับลุคแต่งหน้าของพลอยวันนี้มาก
สี เป็น ว่ะ
อันนี้พลอยชอบแต่พลอยก็ชอบศูนย์หนึ่งมากกว่า ศูนย์สี่ สี Last Beach สี liner คือสีชมพูเข้มที่แรกตกใจเลยชมพูแบบชมพูแล้วก็มันไม่ได้เป็นเนื้อ
สี แล้ว
gloss เว้ย ความ matte มีความกำมะหยี่พลอยลองเติมลิปกลอสเบอร์ ศูนย์สาม ลงไปออกมาสวยออกมาเลิศพอทากลอสแล้วดูหวานแซ่บขึ้นมาหน่อย
ไป
ต่อไปสี ศูนย์ห้า สี Lead Wick สีนี้ก็ชมพูเหมือนชมพูน้อยกว่า
เข็ด กัน
ศูนย์สี่ ซึ่งทางเรารู้สึกเฉยๆเพราะว่าพอมี
เพราะว่า
lipstick โทนนี้มาเยอะแล้ว เบื่อแล้วรู้สึกว่าสีอื่นตื่นเต้นกว่า สีสุดท้ายสี ศูนย์หก Let Them Down สีนี้น่าสนใจ เพราะว่า lip liner คืออ่อนแบบมองไม่เห็นเลย lip matte คือสีเข้มสวนทางเวอร์
ลิป พลอยลองเอาลิปกลอสศูนย์หนึ่งมาทา
กลายเป็นสวยกลายเป็นแปลกใหม่
กลายเป็นพลอยชอบสีนี้เฉยเลย
ไหนๆใครชอบสีไหนกันบ้าง แท่งหนึ่งราคาไม่แพงนะสองร้อยกว่าบาท
พิกัด
ดูลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย